สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วรองพื้นยังอยู่นะคะทุกคนโซลารองพื้นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะเนื้อสบายผิวมากๆเลยนะคะ แต่งหน้าแล้วไม่รู้สึกหนักหน้า แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนแล้วก็ผ่องขึ้นด้วย คือจะบอกว่ารองพื้นเนี่ยมันให้ความแบบบางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดดีมากๆ ผิวสวยมากๆนะคะ ทุกคน finish ดีมากนะะเราจะลุยกันทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็สบายผิวมากๆเลยนะคะ บางเบาเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลย รู้สึกว่าหน้ายัง bright อยู่แต่ว่ามีแบบเหงื่อออกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเอาทิชชู่ซับนะ เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วอะตะลอนตะลุยทั่วเลยอะแดดร้อนมากๆนะคะ เหงื่อไหลใครย้อย โดนฝนอีกนะคะนะคะ เรารู้สึกถึงความแบบ bright อะงานผิวนะคะ มันก็ยังอยู่นะ รองพื้นยังอยู่นะคะทุกคนก็คือความติดทนเนี่ยต้องให้เขาเลยนะคะแล้วก็เรื่องความเรียบเนียนความผ่องใสนะคะ ความติดทนคือมินให้สิบเต็มเลยนะคะมินรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะ
Sola.